มหัศจรรย์นิทานอาเซียน เรื่องกำเนิดเวียดนาม ในอดีตกาลนานมาแล้ว เทพเจ้าหลากหลองกวนหรือมังกร ได้แต่งงานกับเทพธิดาเอิลเกอร์ หรือนางฟ้า
วันนี้พี่ปอมเตรียมแบบพับหงมานะครับ คราวนี้พลิกกลับด้านหลัง แล้วก็ทำกระบวนการเดิม ก็คือทำมุมแหลมหัวจรวดอีก
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่
ตัดให้ได้ประมาณ ห้าหก เส้นค่ะ ก็พอไม่ต้องยาวเท่ากันก็ได้นะคะ